สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลแอนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็เอารถนิสสันมาร์ชนะคะ ไปส่งลูกค้าสมุทรปราการนะคะอำเภอบางพลีนะคะ เจอกันที่สมุทรปราการเลยจ้า ลูกค้ารอรับรถสวยๆได้เลยค่ะ
ทางออกถนนเทพารักษ์ แล้วใช้ช่องทางขวา เพื่อใช้ทางลาดเทพารักษ์โรด